พระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จจาริกโดยลำดับ จนถึงตำบลอุรุเวลาเสนานิคม ในสมัยนั้น ชฎิลสามคน คือชฎิลอุรุเวลกัสสปะ เป็นผู้นำ เป็นผู้ฝึกสอน เป็นผู้เลิศ เป็นหัวหน้า เป็นประธานของชฎิลห้าร้อยคน ชฎิลนทีกัสสปะ เป็นผู้นำ เป็นผู้ฝึกสอน เป็นผู้เลิศ เป็นหัวหน้า เป็นประธานของชฎิลสามร้อยคน ชฎิลขยากัสสปะ เป็นผู้นำ เป็นผู้ฝึกสอน เป็นผู้เลิศ เป็นหัวหน้า เป็นประธานของชฎิลสองร้อยคน ซึ่งอาศัยอยู่ในตำบลอุรุเวลานี้ ครั้งนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าได้เสด็จเข้าไปสู่อาสมของชฎิลอุรุเวลกัสสปะ แล้วตรัสว่า ดูก่อนกัสสป ถ้าท่านไม่หนักใจ เราขออาศัยอยู่ในโรงบูชาเพลิงสักคืนหนึ่ง อุรุเวละตอบว่า ข้าแต่มหาสมณะ ข้าพเจ้าไม่หนักใจเลย แต่ในโรงบูชาเพลิงนั้น มีพญานาคดุร้าย มีฤทธิ์ เป็นอสรพิษ มีพิษร้ายแรง อย่าเลย มันจะทำให้ท่านลำบาก แม้ครั้งที่สอง แม้ครั้งที่สาม พระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงตรัสว่า บางทีพญานาคจะไม่ทำให้เราลำบาก ดูก่อน ชฎิลกัสสป เอาเถิด ขอท่านจงอนุญาตโรงบูชาเพลิงนั้นแก่เรา อุรุเวละ ตอบว่า ข้าแต่มหาสมณะ เชิญท่านอยู่ตามสบายเถิด ก็ครั้งนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้า เสด็จเข้าไปสู่โรงบูชาเพลิง แล้วทรงปูหญ้า เครื่องราชประทับ นั่งคูบัลลังก์อยู่ ตั้งพระกายตรง ดำรงพระสติมั่น